สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้นะครับผมเดินทางมาบ้านเซียนส่องดาวนะครับ พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับท่านผู้ชม <coughs> งวดที่ผ่านมาครับ เซียนส่องดาวให้เด่นบน 7 กับ 8 นะครับผม 7 8 มาล่าง ให้ล่างเด่น 6 นะครับ <laughs> 6 ไปบนนะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม มารับชมนำกันนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะพี่น้อง งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 กับพาเดินทางมาบ้านเซียนส่องดาวแล้วครับ อู้ แดดนะพี่น้อง เอามาฟังนำกันนะครับ เพิ่นจะเด่นให้ตัวใด งวด 03 งวด 30 ให้ 03 ล่าง ให้ไปบนนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่น 7 กับ 8 บนมาล่าง <laughs> เอา งวดนี้จะเป็นจังใดนะครับ เพิ่นอยู่บ้านบ่ท่านผู้ชม เอา อยู่ครับผม <laughs> นะครับ อยู่ในบ้านครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ มาหาคือเก่านะครับ งวดที่แล้วนี่ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม 7 กับ 8
แต่เสียดายเนาะ
เนาะ
มักศูนย์หลายโพด
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ 5 กับ 6 เด่น 6 6 ไปบน
ครับ
เด่น 7 มาล่าง แต่ว่าเลขติดของ เลขติดที่ว่าบนล่าง 3 4 5 6 ก็ไม่นะครับเนาะ 6 มา 2 6 มาถึงหลักร้อย
สูตรนี้ตัดสองตัวเดียว
ครับ
เพราะว่ามันสิเป็น 60 61 62 50 51 52 ตัด แต่ว่าซุมที่เขาเจ้าว่า อันตัวใดเจ้าตัด ส่งมาหรือเขาเจ้าให้เขาเจ้าเต็ม
ครับ
หกหางเขาเจ้าได้อยู่
แต่ว่าล่างไปบน บนไปล่าง
ครับ สูตรนี้มันสิแล่นบนแล่นล่างมานี่ บนสามสี่งวด สูตร เอา สูตรล่างเป็นแล่นคุณ
งวด 30 กับงวด 30 ก็ขึ้นบนเนี่ย
ครับ
งวด 603 นะ ก็ให้ 03 ล่างไปบนท่านผู้ชม งวดนี้นี่ครับ 7 กับ 8 เพิ่นก็เด่นบน มาล่าง เอาก็ถือว่าบ่เข้านะครับเนาะ แต่ว่าตัวเด่นนี่ก็ถือว่าแม่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าสลับกัน
<laughs> คูณเอา เพราะว่าส่วนเขาสิเฮ็ดได้เนาะ
เอางวดนี้นะครับ มาเบิ่งต่อนำกันนะครับ
สู้ไหม
สู้ไหมนะครับ
โอ้ ผมทื่นเอาว่ามักหลาย 60 06
ครับ
แต่ว่าอันนั้นนะ 62 ก็ได้อยู่ดอกบ่ได้หลาย
นี่เนาะ เพิ่นเน้น 60 61 อยู่พี่น้องนะครับ ชุดนี้เพิ่นว่า โอ้ ธรรมดาบ่วงให้ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เอาไหมนะครับ เอาให้ได้บนเป็นบนล่างเป็นล่างมาเซียนให้ได้เฮใส่ก่อนสงกรานต์เนี่ย
เพราะว่าสูตรนี่มันบ่หลุดจักเที่ยเด้
ครับ
แต่ว่ามันแล่นบนแล่นล่าง
ครับ
งวดอัน63นี่ก็
ครับ
มันก็สูตรล่างนั่นล่ะแต่ว่าแล่นขึ้นบนคือเก่าก็เลยบ่กล้าปาถิ่มมัน
โอ้วิ่งบน5 5กับ6
ว่านี่
บางเซียนคือว่าหาดับนอกงวดเนี่ย
กะยาขะเยา
<laughs> สุดไผสุดมันนะครับท่านผู้ชม
นี่ก็สิให้เป็นหกหางเด้อนี่
ครับ
เพราะว่าตัดไปเห็นบ่งวด03ดึงมาเด่นซื่อๆเด้นี่
ครับ
มันมาถือดึงมาแม่นซื่อๆเพราะว่ามันต้องหกหางงวด63ก็แม่นสูตรนี้มันเข้ามานี่เล็งๆมานี่ที่เอามาซื้อเอาเองนี่
ครับ อันนี้บน
ให้ ผู้จัดการส่วนตัวซื้อว่าง่ายโลดก็ถือกอยู่มาตลอดอยู่ดอก
ครับ
อันงวดอัน79ก็แม่น79บนน่ะ79
51 52 82 92เอ้าคือบ่มีติดหกเหรอครับผมคือเป็นแปดเป็นเก้าแทน
มันมักตัวนี้เด้
<laughs>
เพราะว่าจั่งใดก็ต้องถืกละเลขงวดนี้
อ่า
ดึงที่นี่
ครับ
ก็ง่ายๆโลด
อืมแปดกับเก้านี่เป็นอีกสูตรป่ะครับจับมาใส่สองเนี่ยอ่ะ
ครับครับดึงมา
ดึงมาได้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยว FC จะงงว่า
ครับ
ให้วิ่งบนห้ากับหกถ้าผู้ใดมา61 62ก็จับใส่เห็นบ่
ครับ
อืม
ล่าง
ล่างแปดกับเก้า 48 58 68 49 59 69เขียนสายาสายาใส่น้ำนะครับเส้นสองดาว
โอ้ลืมเนาะ
<laughs> เขียนแสงไตเลยครับผมอืมนะครับมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าตัวเด่นตัวนั้นเพิ่นถือว่าแม่นอยู่ครับท่านผู้ชมจับดีๆติดบนติดล่างไว้นะครับ
คิดว่าบ่พลาดเด้งวดนี้ก็ได้
บ่พลาดมันบ่
ครับ
นี่ละนะครับผมนี่ตัวเน้น บนหลัก 8 โอ้ 58 68 เท่านั้น
ว่าไงซื้อเลขนี่
ครับ
สี่หางนี่ บ่คิดว่าบ่หลุด
คือ 58 59 68 69
ครับ ครับ
ครับผม
คิดว่าบ่หลุด
บ่หลุด
เพราะว่าสูตรนี่มันยืนมาตลอดเด้เพราะ
ครับ
ที่ว่าผมปล่อยไปเขาเจ้าคือบ่ถูก
มันจะเป็นนี่บ่ครับ
เพราะ
จะบนไปล่างล่างไปบนอีกบ่งวดนี่
ครับ เพราะว่าตัวนี้นี่บ่มาน่า เพราะว่า
อืม
ตัวนี้มันอยู่บน
ครับ
บนต้องติดสอง
บนต้องติดสอง
ครับ สองต้องยืนอยู่แล้วบนนี่
เอา 82 92ดึงมาอีกสูตรแมันมาครับผม
นี่ครับนี่เพราะกันตาย
ผู้ใดมัก ผู้ใดมักหกก็คือ
ครับ
61 62
ครับ
8นี่ดึงมาจากตัวล่างนี่มันบ่
ครับครับ
ดึงมากันไว้บน
ครับกันไว้
ท่านผู้ชม 8 กับเก้า
เพราะว่าว่าไงสองนี่ปลาทิมบ่ได้
ครับ
นี่สอง
อืม
คือเลขสองนี่จังไดก็ต้องติดบน
ครับ
เพราะว่าล่าง มันต้องติดตัวนี้
ครับ
หรือวางสองตัวนี้มันเว้าไง ทิมบ่ได้เพราะว่ามันส้นกัน
ครับ
นี่แปดกับเก้านี่
ตัวใดชนกัน
แปดกับเก้านี่ส้นกัน
8กับเก้าชนกัน
คือปลาทิมบ่ได้
อืม
ถ้าบ่มา58 68นี่ก็ต้องตัวนี้เท่านั้น
59 69
ครับ เพราะว่าห้ากับหกต้องยืนอยู่แล้วล่าง
ครับ
เพราะว่าตัวนี้น่าสิตัดได้
แต่ว่าแปดนี่เด่นหลายก็เก้าบ่แปดเนี่ย
ครับ
อืม
มักหลายก็เก่า
ครับผม
ถ้าแปดหลุดปุ๊บ เป็นตัวนี้เลยเลข
เป็นเก้า59 69
ครับ
69กระดังนี่ครับผมเอา
คิดว่าน่า
ครับ เดี๋ยวได้ทำมาชมคอย
ครับ
เซียนเพิ่นขีดให้ พี่น้อง เพิ่นเด่นหา นี่พี่น้องแคปหน้าจอ นะครับ
เพราะว่าเห็นว่างวดสู้งวดนี่คือปล่อยไปสี่หางแม่นบ่
ครับ
มันหลุดแม่นบ่แต่ว่าพวกผมคือถือตลอด
ครับ ครับ
นี่ล่ะเลขตัวนี้เพราะว่าเฮาผู้ลางคนเขาว่ามันหลายหางแม่นบ่เฮาก็ตัดให้แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
ผู้เขาเจ้าว่ามีเท่าใดเจ้าส่งมาเขาเจ้าก็ถือนี่เพราะว่าสูตรนี้บ่ทันหลุดจักเที่ย
อ่า ครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับวิ่งบน5กับ6นะครับผม82 92นี่
ครับ
นะครับเซียนส่องดาวเพิ่นจับมาจากชุดล่างนะพี่น้องเด้อเด่น8กับเก้าเพราะว่า ล่างไปบนบนไปล่างเพิ่นก็เลยจับขึ้นไปกันให้เลย
เอามากันไว้
กันให้เลย51 52นะครับ82 92ผู้ใดมัก6กับ61 62มันบ่ครับ
เพราะว่าต้องซื้อตัวนี้ครับตัวนี้นี่สุดๆเลยตัวนี้
ครับ ครับ ตัวนี้บ่ครับ
ครับตัวนี้สุดๆเลย
ตัวใด 52เนี่ย
ครับ
โอ้
ซื้อสุดๆเลยหาสอง
มัน ทุ่มหนักแล้วครับเซียนส่องดาวตัวนี้อ๋อ อืม
เพราะว่าผมก็ซื้อทำนี่
ครับ
นี่
แต่ว่าชุดล่างนี่ให้58 68 59 69สี่คู่นี่
โอเคเลยผมว่าแต่ว่าผู้ตัวผมซื้อทำนี่
อ่า ซื้อ58 59เท่านั้น
ครับ
โอ้ บางเซียนมันก็ว่า 8 ดับนะพี่น้อง บางเซียนบางอาจารย์
ดับเลย แต่ว่าเฮ็ดจังได๋ก็ต้อง 5
หารวะ
บ้านเลขที่ 5 ล่ะ
โอ้
ผมกล้าส้นเลยว่า มื้อเลขออกนี่เขียนเลข 5 ไว้ก่อนโลด
เขียนเลข 5 ไปก่อนเลย
ครับ
คือของงวดนี้ต้องมี 5
ครับ คือผมบอกว่าเฒ่าแต่ตอนไปวัดปู่ศรีสุนน่ะ
ครับ
ให้เขียนเลข 2 ไว้ก่อนโลด
ครับ
ฟังเด็ก เขาจับสลากน่ะ
ครับ
เขียนเลข 5 ไว้เลยผมว่า
5 มาแน่นอนแม่นบ่
จักสิหาหยัง คิดว่าวันว่าในสูตรนี่
นะครับ อันนี้ของเก่าเห็นบ่พี่น้องนะครับ 7 กับ 8 นะครับ เด่นเพิ่นแม่นนะครับมาล่าง
ครับ
ล่างนี่ 6 เห็นบ่ครับบนนี่เพิ่นให้
ครับ
7 ต่อ 7 เพิ่นมาล่าง
ครับ
ล่างนี่เด่น 6 6 ไปบนนี่ครับ ติดบนล่างมี 3 4 5 6 นะครับ มา 6 นะครับ ติดบนล่างงวดนี้มีตัวใดแน่ล่ะครับ ติดบนล่างงวดนี้
ติดบนล่างบ่
ครับ <laughs> เขียนใส่ข้างนี้นะครับผม
ฮะ
เอาหาผู้เพิ่นอยาก
นี่เนาะ
เออ นะครับ 5 6 8 9 ติดบนล่างมี 5 6 8 9 นะครับ
แค่นี้เลขต้องมี
ต้องมี นะครับ ติดบนล่างนะครับ 5 6 8 9 ต้องมี เอานะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ
ครับ
เซียนส่องดาวว่าตัวนี้จัดไปแล้ว จัดหนักไปแล้ว 52 นี่ ล่างก็คือเพิ่นเน้น 58 กับ 59 นี่
ครับ
เพิ่นเน้นสองคู่นะครับ แต่ว่าตัวที่เพิ่นขีดให้คือ 58 กับ 68
ครับ เพราะว่าวางไปตามสูตร
ครับ
คือสูตรมันมาจั่งซี้แต่ว่าตัวซื้อตัวนี้
ครับ ถ้าผู้ใดมักสี่คู่กับ 58 59 68 69 เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
ครับ ห้ามซอนี่เด็ด
แน่นอน ห้ามซอ 52 นี่ <laughs> แน่นอนเลยว่ะครับผม
ครับ คือว่าซื้อเขียนไว้โลดเลข 5 น่ะคือว่า
ครับ
ครับ ตามสูตรเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เอาขอบคุณเซียนส่องดาวนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ขอบ